น่าจะเป็นสเปคของผู้ชายทั้งประเทศแหละครับ
ไม่อะค่ะ
แหวนไม่ตื่นเต้นค่ะเฉยๆ ไม่ได้บอกนี่ว่าไม่มีเซอร์ไพรส์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะฮะ วันนี้อยู่กับเราสองคน กีกิรติสุภัทรเรกุลครับ
ผมเข้าฟ่างสมประสงค์ศรีบัวครับ
ครับผม
ครับ พี่ผลเหรอครับ
ฝนไม่อยู่ครับ อยู่กับพี่กีก่อนนะครับ
อ๋อโอเคได้ครับ
ความความสวยไม่ได้ครับแต่ความสูงสูงกว่าเออ
ครับ เอ อพี่ผลเท่านี้นะ
เดี๋ยวพี่เขาดูอยู่นะฮะ
ไปไปข่าวแรกครับ
เริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้ครับ เป็นเรื่องราวลูกแฝดนานาไรบีนาครับ ดูเหมือนว่าจะเจริญรอยตามคุณพ่อแบบเป๊ะๆเลย
ครับ เปิดร้านตัดผมแล้ว
ไม่ได้เปิดร้านตัดผม <laughs> ไวไปยังเด็กอยู่นะฮะ
อ๋อ
รวมทั้งจ๊ะจ๋าพิมรตาครับ เห็นว่าซอแววลงจากคานแล้วครับ
ครับผมก่อนอื่นครับไปเช็คความสัมพันธ์ครับของคุณฟิล์มรัฐภูมิกับสาวน้ำชาดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ไม่อะไม่อะค่ะ คือรู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่คนนึงเท่านั้นนะคะ
สาวสุดมั่นน้ำชาชีรณัฐเขายืนยันยืนยันชัดเจน ว่าความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิน่ะคงเป็นได้แค่พี่น้อง หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคู่นี้กำลังกระหนุงกระหนิงกุ๊กกิ๊กกันอยู่ งานนี้ฝ่ายชายฟิล์มรัฐภูมิก็ขอออกมาตอบบ้าง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าจริง ๆ แล้วรู้จักฝ่ายหญิงมานาน แต่มาสนิทสนมกันเนื่องจากทำธุรกิจร่วมกัน และที่เห็นบินไปลั้นลากันถึงประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่ได้ไปแค่สองต่อสองเพราะมีเพื่อนรวมถึงแม่ของฝ่ายหญิงไปด้วย ส่วนข่าวที่ว่าตนกำลังตามจีบอยู่นั้น เจ้าตัวก็บอกว่าไม่จริงไม่จริง แต่พอถามย้ำว่าน้ำชาน่ะใช่สาวในสเปคหรือเปล่า หนุ่มฟิล์มเขาก็ตอบมาแบบนี้แหละค่ะ
น้ำชานี่สเปคไหมคะ
อ๋อก็น่าจะเป็นสเปคของผู้ชายทั้งประเทศแหละครับ
และตัวเราด้วยหรือเปล่า ตัวเราด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ตัวผมด้วยครับ ครับครับ
แต่อยากจีบใช่ไหมคะ
<laughs> ยัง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 
ยังยังยังแต่อนาคตไม่แน่เนาะ
ก็ก็เป็นอนาคตครับผมเราก็ไม่กล้าครับ กลัวว่า คือแบบเวลาแบบไปพุ่งไปแล้วแบบผิดช่วงเวลาขึ้นมาแล้ว ธุรกิจเสียพังหมดเลยอะไรเงี้ย น้องเป็นเด็กน่ารักแล้วเก่งมาก แล้วก็คือเวลาเราเราทำธุรกิจนะครับ ก็พอคุยกันไปเนี่ยมันก็สนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านี้ เรื่องพวกนี้ผมมองว่า มันต้องใช้เวลาครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
เจอเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่เข้าไปทำเอานักแสดงสาวแก้มป่องจ๊ะจ๋าพิมรตา ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะ หลังแฟนหนุ่มรุ่นพี่จิ๊บวสุ พาไปดินเนอร์ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา พร้อมครอบครัวของฝ่ายชาย แถมยังเซอร์ไพรส์ของขวัญสุดพิเศษให้อีกต่างหาก แต่เจ้าตัวกลับอุบเงียบไม่บอกสักคำว่าของชิ้นนั้นน่ะเป็นอะไร เอ๊ะหรือเป็นแผนงานวิวาห์หรือเปล่าเนาะ
แสดงว่ามีแผนแต่งงานแล้วตอนนี้
ไม่บอก ค่ะ
พ่อแม่คุยกันหรือยัง
ไม่บอก
ไอ้คำว่าไม่บอกเนี่ยแสดงว่ามี
ไม่รู้ ค่ะ พร้อมบอกหมดเลย ให้ของขวัญค่ะ ให้ของขวัญ เป็นของขวัญที่โอ้โห ตื่นเต้นมาก ใช่ค่ะก็
เป็นแหวนป่ะคะ
ว้าย แหวนไม่ตื่นเต้นค่ะเฉยๆมันไม่เชิงเป็นสิ่งของค่ะ มันมันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างรวมกัน ใช่ค่ะ หลาย ๆ อย่างรวมกันที่ทำให้จ๊ะจ๋าพอรู้สึกว่าเป็น ให้เนื่องในโอกาสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพราะอะไรทำไมถึงให้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าโอ้โห ขอบคุณมาก มันเกินกว่าที่จ๊ะจ๋าคิด มาก ๆ อยากให้รู้ว่าได้อะไรไปถามเขาเองดีกว่า
ฟากคุณแม่คนสวยนานาไรบีนา ก็เผยถึงลูกแฝดบีนาบรุกลิน ที่กำลังจะอายุ สี่ ขวบเต็มในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ว่ากำลังอยู่ในวัยซุกซนและชอบเรียนรู้ แถมยังใช้แววฮิปฮอปตามรอยคุณพ่อเวไทเทเนียมอีกด้วย ล่าสุดก็ไปฝึกซ้อมเต้นฮิปฮอปที่บอกเลยว่าถอดแบบพ่อเวมาเป๊ะเลยล่ะค่ะ
สายเลือดมันก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็ เรื่องของความเคยชิน เขาอยู่กับครอบครัวที่มีแต่เสียงเพลงไปคอนเสิร์ตเป็นประจำอยู่กับเสียงดังๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่เขาซึมซับไปโดยปริยายแล้วบังเอิญว่าเขาชอบด้วยคือนานาว่าอะไรก็ตามถ้าเด็กชอบและเด็กอยากทำอ่ะมันจะดีแต่ถ้าเราไปบังคับเขาให้เขาทำ ไม่ work เลย
และถึงแม้จะมี baby ชายหญิงแล้วสองคน นานาก็บอกว่าทั้งเธอและสามีพร้อมมีลูกอีกสักคน เทียงนั้นก็ขอปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าจะไม่มีอีกก็ไม่ซีเรียสอะไรค่ะ ปิดท้ายกันด้วยคลิปความหวานของคู่รักกอล์ฟพิชยะและขวัญอุสาวณีที่บินไปสวีทกันไกลถึงภูเก็ต ซึ่งภาพในคลิปที่เห็นเป็นจังหวะที่หนุ่มกอล์ฟเหมือนจะดันสาวขวัญตกสระน้ำในห้องพัก ดูลักษณะแล้วเหมือนไม่ได้ใช้มือดันนะสิ แต่แมงเม้ายังไม่ทันได้ทำงานหรอก เพราะหนุ่มกอล์ฟรีบมาเขียนบรรยายใต้ภาพซะก่อนว่า รักหลอกถึงหยอกเล่น ใช้เข่าดันนะ ไม่ได้ถีบ ส่วนสาวขวัญก็ดูจะสนุกสนานกับการหยอกเย้าของแฟนหนุ่ม ก็เลยดึงหนุ่มกอล์ฟลงน้ำตามมาด้วยซะเลย เรียกว่าหวานซะจนคนโสดอิจฉาตาร้อนเผาๆเลยทีเดียวละค่ะ
ส่วนตอนนี้ได้เวลาของมาดามสูนะฮะเรามีการที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ฮะ
กับคุณแม่โอปอเวลาที่เจอหนุ่มหล่อครับ
ครับ ฮะรวมไปถึงครับความฮานะครับของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงครับคุณแพทและเบนครับ
อืม
มาดามขอจุดพลุ congratulation กับครอบครัวนางฟ้าเด็กแว้น แพทณปภา ที่เพิ่งได้ลูกชายไซหน้าขย้ำอย่างน้องเรซซิ่ง มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ บอกเลยว่าบ้านเนี้ยเห่อลูกมากๆ เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่น่ะ รักเด็กทั้งคู่หุยแล้วแบบเนี้ยคนต่อไปจ่อคิวเตรียมปั๊มเลยไหมอะคะ
จริงๆก็ก็เคยคุยนะว่าว่าพอเสร็จคนแรกปุ๊บก็จะมีเพิ่มเลย ภรรยาภรรยาภรรยานะ
อุ๊ย เรื่องเนี้ยถ้าจะคุยกันยาว มาดามไม่ยุ่งดีกว่าค่ะ ส่วนตอนนี้มาดามขอน้ำแข็งมาประคบตาด่วนๆจ้า จะเป็นใครถ้าไม่ใช่เจ๊โอบ โอปอปานิสรา ที่เดี๋ยวนี้ชีเป็น เอ็ม ซี ให้ซุปตาเกาหลีหลายงาน รวมทั้งน้องพัคโบกอม พระเอกหน้าจิ้มลิ้มขวัญใจมาดามด้วย แต่ที่ฟินที่สุดก็ต้องเป็นการสอนหนุ่มกิมจิพูดภาษาไทยนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เจ๊โอบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
เจ้าเป็นของข้า
Just like that.
เจ้าเป็นของข้า
ฉันไม่ได้พูดเอง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เขาโดนตัวฉันลืมเอาแหวนแต่งงานออก ลืมเอาแหวนแต่งงานออก ลืมเอาแหวนแต่งงานออก เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดู
ค่ะ เอ็นดูก็ได้ค่ะ มาดามขอมองบนและทำตาเป็นเลขแปดร้อยรอบด้วยความอิจฉา บาย
อีกนิดหนึ่งนี่คือจะถอดแหวนแต่งงานแล้วนะฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ
กลับมาอัปเดตความบันเทิงกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
คืนนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ